พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับดาว TikTok ดวงใหม่ค่ะ แจ้งเกิดล่าสุดเลย แล้วก็สร้างมาตรฐานของรปภ.เนี่ยโอ้โห ไว้อย่างน่ากลัวทีเดียวนะคะน่ากลัวยังไงไปดูคลิปกับคุณผู้ชม
อืม
คือเขาบอกว่าพี่คนนี้เขาได้รางวัลรปภ.ดีเด่น3 ปีซ้อน
นี่
แล้วดูลีลาเขาสิ
เขาเรียกเอวหวานใช่ไหม
เอวหวานสายไปสายมา
ตอนแรกคลิปนี้ผมสารภาพเลยนึกว่าเขาเหยียบรถไม่ใช่นะเขาเหยียบรั้ว
เหมือนนะ เหยียบรั้วแล้วก็โบกรถไปด้วย แล้วเขาก็จะมักทำท่าทางคล้ายกับสไปเดอร์แมนอย่างภาพเนี้ย
เออ
เหมือนสไปเดอร์แมนกำลังพ่นยาอยู่นี่
อ๋อดึงมาดึงมา
ดึงมาดึงมาแล้วคราวนี้คือเป็นผีเสื้อโยกย้ายส่ายสะโพกนะคะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นคลิปค่ะเป็นการแจ้งเกิดดาว
ถอยเลยถอยเลย
TikTok นี่ งงไหมถามจริงคนอยู่บนรถจะงงไหม
ครับ
ถ้าเกิดแบบเอ๊ะพี่จะให้หนูซ้ายหรือขวาดีถ้าเราไม่เคยเจอเขาแบบเนี้ย
แต่ผมชอบนะอย่างเงี้ย
โอ้ก็เป็นสีสันนะคะคุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมนำภาพนี้มาฝากกันหลายคนเห็นแล้วก็เรียกเสียงหัวเราะแล้วก็ชื่นชอบพี่รปภ.ท่านนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะเขาเรียกบอกว่าเป็นรปภ.สาย entertain คุณผู้ชม
อืม
ทีมข่าวของเราไม่พลาดนะอยากไปเจอตัวหน่อยกับพี่รปภ.ท่านนี้ชื่อว่าพี่มานนท์สมัครสิกิจค่ะอายุ39ปีเจ้าตัวเนี่ยก็เล่าให้ฟังค่ะบอกนี่ ลีลาไม่ธรรมดาเจ้าตัวเล่าให้ฟังนะคะบอกว่ามาทำงานเป็นรปภ.อยู่ที่โรงพยาบาลศรีสวรรค์ได้7ปีแล้วแหละตอนนี้เนี่ยได้เงินเดือนเดือนละ10,000 กว่าบาท
อืม
นักข่าวก็ถามต่อว่าพี่คะไอ้ที่พี่ทำเนี่ย ตัวตนพี่จริงๆหรือว่าพี่ทำเป็นคอนเทนต์เจ้าตัวบอกว่าตัวตนผมจริงๆสิครับเพราะว่าผมเป็นสายฮาสร้างความสนุกสนานแล้วก็มีการบริการกับลูกค้าด้วยนะคะตอนแรกๆเนี่ยเจ้าตัวก็ยอมรับบอกว่าก็ยังไม่กล้านะคือเกรงใจผู้บริหาร
ครับ โอ้ อืม
<laughs> กลัวเดี๋ยวทำท่าแปลกๆทำท่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวผู้บริหารจะตกใจ
เออ เดี๋ยวไม่ปลื้ม
ใช่กลัวจะไม่ปลื้มหลังๆก็เริ่มแล้วแหละคุณผู้ชมอยู่มานานแล้วไง
ครับ
ปลดปล่อยตัวเองสักทีมีหลายท่ามาให้ดูแบบนี้นะ
<laughs> แต่หลายคนน่าจะชอบนะเพราะว่ามันสมมติคนที่ขับรถมาอย่างเงี้ยอากาศร้อนๆเจอแบบโอ้โหรถติดมาบางทีแล้วก็อารมณ์เสียเจอพี่ทีนึงเอ้ยมันขำนะ
เย็นขึ้นมาทันทีแล้วพี่เขาก็ไม่ได้ entertain ในการโบกรถอย่างเดียวคุณผู้ชม
ครับ
เวลามีคนไข้อะค่ะมาถึงปั๊บเนี่ยเขาก็จะพาไปจุดในโรงพยาบาลนี่นะ
ดูแลอย่างด
ดูแลอย่างดีมากๆเอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ี
ท่ามาใส่ก่อนลองครับลองค่อยๆเริ่มจากท่านิดๆก่อนลูกค้าเขาเริ่มทำตามเราแล้วนะผมก็ใส่มาเรื่อยๆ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 จนลูกค้าก็ชื่นชอบ ครับ
เราก็ชอบ entertain อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็ชอบ entertain นี้อยู่แล้วผมก็ชอบนี้แล้วคุณหมอชาวลีเขาก็ชอบทางโรงพยาบาลเขาก็ชอบเขาก็สนับสนุนทำตรงนี้ดีนะ
ได้ข่าวว่าพี่ได้รปภดีเด่น3 ปีซ้อนจริงไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหตอนนี้เพื่อนรปภ.ปาดเหงื่อแล้วอ่ะได้รางวัลรปภ.ดีเด่น3ปีซ้อนด้วยท่านี้คุณผู้ชม
อืม ครับ
แล้วเมื่อกี้เห็นไหมคะขนาดแค่สัมภาษณ์นะ
อืม
ลีลามือไม้แกยังออกเลยเนี่ยโอ้โห
<laughs> นี่
สุดยอดเลยพี่มานนท์ยังเล่าต่อด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยชีวิตมีความสุขมากความ complete มากมีครอบครัวที่อบอุ่นมีลูกชาย2คนแถมตอนนี้ชีวิตการทำงาน happy มีความสุขสุดๆส่วนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าผู้บริหารที่ให้การสนับสนุนรวมทั้งหมอพยาบาลพนักงานแล้วก็ลูกค้าคนไข้ที่มาให้บริการเขาก็ชื่นชอบกันเนี่ยแหละเสียงหัวเราะก็เป็นกำลังใจในการทำงานให้กับพี่มานนท์ด้วยนะคะ
อืม